พันป่ายพุ่นแหล้วทางพังหอมเนาะ
ทางเขาขั่วพ่อประตู
ตับมันนี่ไว้ดาดอันนี้
ลองดูดิค่อย
ชิ้นงูเผาเพิ่นว่า
เห็นว่าเผาตัวนี้
เออลอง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 
นี่กับตัวนี้
ลองค่อย
มีมีดเนาะเถิดเนาะปาดจวดจวดรถเถิด
เสียแล้วได้มีดนะ
เสียแล้วเสียแล้ว
มือเดียว
แล้วเหลือแต่ด้ามมัน
โอ้หักแล้ว บ่ทน
ตัวมีดบ่เห็นยำนอกบ่เถิด
อืม
บ่ทนละ
เอาไว้ดาดเด้อเขาจะดาดกระดานมัน
แม่นแม่นแม่นไว้ดาด
ใครเนี่ยแต่ผ้าเขาซื้อมาใหญ่เลยบ่หักเนาะ
ได้นี่เนาะ
แม่นๆพอแล้ว
เออ
ถ้าซื้อมาน้อยแม่นหักเลยนี่ก็ได้ผ้ากัน สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พ่อน้องแฝดน้อยอีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ เอ้ามื้อนี้พ่อน้องแฝดก็มาอยู่ที่บ้านบ่าวเทิดอีกคือเก่าพี่น้องเนาะก็คือ ก็มีการเจาะน้ำเจาะในพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> แต่ว่ามามื้อนี้นี่บ่เห็นสาวใบเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าสาวใบนี่เลาออกไปแต่เช้าว่าซั่น ได้ยินบ่าวเทิดเว้าก็บ่ฮู้ว่าสาวใบ ไปหยัง เลาว่าไปเลาะเล่นว่าซั่นแถวบ้านข้างๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านท่าหัวช้าง
มาแต่เช้า
เนาะพี่น้องเอ้ย เมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถามบ่าวเทิดอยู่เป็นหยังเลาคือให้ไปว่าซั่นน่ะนะพี่น้องเอ้ย ก็ย้านเลาไปทั่วทีปอีกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นห่วงเลา ย้านเลาไปเฮ็ด อันนั้นอันนี้ไปอาละวาดชาวบ้านอีกหั้นนะพี่น้องย้านเพิ่นเดือดร้อน บ่แม่นหยังดอกพ่อน้องแฝดก็ได้ ถ้าว่าอาการเลานี่ก็ดีขึ้นหลายพี่น้องเอ้ย ดีไปทางด้านบวกหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบว่า เราคุยกับเรานี่ก็แบบว่าคุยกันรู้เรื่องหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็แต่ก่อนนี่เลาสิตัดความปุดๆๆๆเว้าไปเรื่อยๆหั้นนะ อันนี้เลาก็รู้จักโดยรู้จักนั่นรู้จักเจ้า รู้จักขอบใจขอบคุณ ก็ถือว่าดีหลายพี่น้องเอ้ยตามที่สังเกตเบิ่งก็ได้ จั่งใดก็ ให้เวลาเลาอีกเด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้เวลาและโอกาสเลาแหน่ ต่างคนต่างตื่นมาก็ เฮ็ดเวียกไผเวียกมันบ่าวเทิดว่า บ่าวเทิดก็ไปเอาจักเอาหยัง นำ นายบ้านเพิ่นมาเพื่อเจาะน้ำเจาะในก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ชำนังให้
ว่าจะได้เบาลิ
ว่าข่อยว่าอันไอ้เทิดกินฮอดชาวใบทำนังให้
ไปพี่น้องเอ้ย
นี่แหละมาเปิดที่รถไอ้บอก
ไปเบิ่งไปชม
ปั๊บให้มันสุดเลย
ทางไว้
พูดแล้วอยู่พวก
บ่บอสพ่นผ้าบ่
แม่น
ยาระบาดมือได้บ่บ่ได้ผ้าก็ซื้อคมแฮงได้
คมคักเนาะ
แม่น
ไผเลือกนี่
ไอ้เทิดบริการนะ
ข่อยนี่แล้วเลือก
เปิดนี่
ซื้อในห้างเวียดนะ
เบิ่งน้ำมันนะคันน้ำมันเบิดระบอกนะข่อยเด้อ นี่ได้เจ้าบ่ได้หิวนี่
เข้า หิวบ่ทันหิว
ข่อยโดนว่าสิหิวอยู่ได้บ่ลีเอ้ยอดเลยข่อยเนาะ
ฮะ
ไปหิวทันเนาะ
บ่ทันอหลีหิวนะนะ
บ่ทันบ่ทัน
เบิด2-3คุยแล้ว
ไวขนาด ดินอ่อนแน่
โอ้ย
ก็เดียวว่าตักใส่ปุ้ยเนี่ยมันเต็มปุ้ยเลยมันสิหมุนเวียนไปมาเนี่ยดอกมันบ่แม่น
แล้วบ้านนี้ดิบก็อัพบ่ได้พอเถอะเด้ย
โอ้ยหนึ่งเข่าพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ละบ่เทิดกะหนึ่งเข่าพอน้องแฝดก็เอามาอยู่พี่น้องเข่าเนาะ
บ่หลายบ่
ก็บ่ได้ยันบ่อิ่มกันเพื่อสร้างเพื่อหยัง
หาอิ่มผู้เดียวอยู่บ่
ก็อิ่มอยู่ดอกทีมงานน่ะเนาะพี่น้องเอ้ยแต่เพื่อสร้างเพื่อหยังเด้บ่เทิดบ่หยังหลายคนหลายผู้หลายคนกินนำกัน
ห้างห้านแบบนี้อยู่มือ
ตกบางคนจะช่วยอยู่คนใดมันสัญญาณค่อยบ่มี
ฮะ อยู่พี่นะไอ้บอส
ซอยอยู่พี่นะบ่บอส
ค่อยบ่มี
นี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มี
อยู่นี่แฮงสัญญาณหลาย
อยู่นี่ก็มี เอาชาติลงมา
หิวหิวหิวมาจากรถบาบอส
หิวงัวมาลาบ
ชาร์จแบตด้วยสุดหล่อ
หิวมาลาบ
แบตจะหมดแล้วสุดหล่อ
ง่วง
ผู้ใหญ่ใจดีเป็นคนผ่าเงิน บาวบอสกับบาวกระไพเป็นคนไปซื้อ
ป้าไป สิอดกินดิบได้บ่น้อบาด
นี่
บ่บอส
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นทีมงานเฮาสามัคคี
ใบเด้บาดนี้นะ
โย ดักแล้ว
อันนั้นหมูจากระบอเธอได้ตัวนั้น
จังหน่อยจังเราจะมาดอกเนาะ
มีหม้อบ่บาดนี้เถิด เอาหม้อได้เจ้าน่ะคอยสินี่ให้ พอลูกแพทย์ก็สิกินน้ำอยู่บ่ดิบนี่
เราหนึ่งครับ
เบาเลยลงมือกวายแก้วมาลองเด้อ
บ่ดอก
ขัวเพียก่อน
ขัวเพี้ยก่อนขวา
เขาจิลองเป็นบ่มี
ว้าเพี้ยเอายังหลายใช่ป่าวะ
โยมันหลายโลเนาะ
คอยให้ตื้มแน่นี่นะฮะ คอยว่าให้ตื้ม
น้ำอันนี้น้ำโค้นนะ
นี่แต่ผลงานเพิ่นเดี๋ยวนี้
มานั่ง
คอยให้ตื้มคอยว่าตื้มในลายโลกคอยว่าแซ่บคอยว่า
มานั่ง บังแล้วบาดนี้เนาะ
บ่บอสมันบอกไผมันนั่งยับว่านี่เป็นอะไร
ฮะ พี่ไปนั่งน้ำกันพี่นะ
แม่นั่งไว้หน้าใส่กล้องเป็นไง
บังกล้องนะ ทอกอ้าออกมามึงดู
ขอเอออ้าลูกจาน
เห็ดแห้งเห็ดแห้งบัด
เฮ็ดแห้งมาเนี่ยฮะ
ซื้อหลายแห้งโพด
หลายแห้ง
อ๋อเตอะ
ซื้อเท่าไรนี่บ่บอส
ยกพันบาทยังวะ
ตัวนี้ครับนี่เพิ่นว่าให้ตื้ม
วันบาทหนึ่ง กันได้ชำนี้มันก็ดีแล้วเนาะ
นี่
พันป่ายพุ่นแล้วทางพังหอมเนาะ
ทางเขาขวบพ่อประตู
ครับมันนี่ไว้ดาดอันนี้
ลองดูดิ
ค่อยชิ้นงเผาเพิ่นว่า
กินมะพร้าวตัวนี้
เออลองค่อยกินลองดู
นี่กับตัวนี้ จับจุอยู่บ่
พอแพทย์นี่แกะนี่ใส่ให้เธอได้นี่
ซอยกันเนาะ
นี่นะพอแพทย์
มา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 เถิด บ่เถิดหันมาพี่ก็ได้บางกล้องบางกล้องโอเค
แกะเอาเด้อ
นั่งลงโอเค มีมีดเนาะเถิดเนาะปาดจวดจวดรถเถิด
เสียแล้วได้มีดนะ
เสียแล้วเสียแล้ว
มือเดียว
แล้วเหลือแต่ด้ามมัน
โอ้หักแล้ว บ่ทน
ตัวมีดบ่เห็นยำนอกบ่เถิด
อืม
บ่ทนละ
เอาไว้ดาดเด้อเขาจะดาดกระดานมัน
แม่นแม่นแม่นไว้ได้
ไอ้เนี่ยแต่ผ้าเขาซื้อมาใหญ่แต่บ่หักเนาะ
ได้นี่เนาะ
แม่นแม่นมาเถอะ
เออ
เขาซื้อมาน้อยแม่นหักเลยนี่ก็ได้ผ้าก็ได้
เขาจะดาดกินขวดกิน
ดาดคือกัน
แล้วปาดไว้ให้ชาวใบจักอันนี้เนาะ
เอากินซุป
งา
ไว้ให้เราเห็ดแห้งเนาะ
เอากินเจาะอันนี้ก่อน
ว่าบอดไว้ให้ค่อยในเด้อนี่
ดาดวะ
แม่ อันตับมันนี่ดาดเบิ้นี่
อืม
กินแต่ตัวเดียว
กินตัวนี้แล้วเนาะ
โต ดาดตัวนี้เป็นค่อยมัก ดาดเนาะ ขั่วรู้ได้ตามนี่มันถึงซุกนะ
แม่
แม่นแม่นแม่น
เจ้าเย็ดไปได้เนี่ย
ไม่ใช่
นี่นะ
ลาบ
ตามงัวบ่
ลาบงัว
โคตรดีบ่บอด
งัวเผานี่ไผอยากละลองแล้วเด้อนี่
พอแล้วบ่เถิดเหี้ยพอแล้วพอแล้วมันหลายเลย
พอเลยมา อย่าว่าใช่ได้พ่อแม่เดี๋ยวมันเป็นอย่างบ่บ่ดนะเนาะ
บ่ใช่บ่
บ่เป็นหยังกันชายหน่อยแบบนี้
มันเป็นอย่างนี้ไร
เป็นอย่างพาราคือขาย
ไทยเลอะอันนั้นมือไทยลาย
พอเนาะ
อืม
แบบนี้กับขั่วพ่นทอดไปนี่
ลุกได้เข้าไหมเฮ้ย
นี่เนาะเอาไปต้มมันนี่ก็ได้
ต้มมีจังโอ้ยกันด่างเรียกใช่ไหม
อ้าว
บ่ได้เขาต้องให้มันสุกได้บ่ดีเอ้ย
ตบขาทงยางกันบ่
แม่นๆไปดอกเราผ่าคุกขึ้นไว้
ข้างในนี่แม่
ไม่ท้องบอก
มีแห้งยาว
อ๋อ เอาโซ่แน่โซ่แน่
โชว์เห็ดหนังมันก็ตายไว้แล้ว
เอาพักมาแน่บ่ลิเอาพักมาแน่
บอกแล้วเอาฮักเจ้าหน่อย ยังไม่ได้มีแก้ว
อ่ะ
ให้บ่บอสเนี่ยบ่บอสควบๆเลยนี่นะ
เดี๋ยวก็กินเถอะ
โชว์กันเด้อ
ป๊าดตัว
จุงให้กินคำใหญ่แห้ง
โชว์เด้อพ่อเวทพ่อเวทน้ำลายไหลน้ำ
โชว์มันก็ตายไว้แล้วเนี่ยว่าจะโชว์
ป่วยอันนั้นนะ
ด้วยบ่
เอากินกินกิน
ภาษาลาวเขาก็เอิ้นว่าโชว์เนาะ
การอันสร้างเพิ่นยังบ่อยากให้สร้างเพิ่นไว้กินตำลังเนาะแบ่งไว้ให้เนาะ
อ่า
แม่น
ก็
ว่าเพิ่นกินข้าวแล้วเนาะ
เริ่มซอยแล้วนี่
ซอยเลยซอยเลยข้าวใกล้สิสุกแล้วพี่น้องเอ้ย
โชว์บาบอสก่อน
ป๊าด
คอยจะปั่นบาบอสก่อน
ล้างมือบ่มือบาดากนะ
บ่ได้บ่ายแล้ว
บ่ล่างไหน รุ่นนี้บ่ล่างไหนเนาะเฮีย
แพทย์สิกินน้ำได้อยู่บ่ลาบงัวมันนี่
เอาเฮีย เฮียปั่นกัน
กินแต่ข่อยสิขัวเอา
หือ
บ่ได้ขั่วลาบได้ดาดเอานะทันทีเห็นไหมนะ
ข่อยสิขัวเอาขึ้นมานะ
ขั่วลาบนะมันบ่ครับ
อยู่ดอกเบาเลย
พ่อแพทย์บ่ได้กินดิบจะคำบ่มื้อนั้นนะ
กินกินคือกัน
ชิ้นขานบ่อยบด
โยสันมันเด้
ชันบ่
พ่อแพทย์เว้ามากแท้นี่
น้องลอยถึงกับพูดแบบนี้
เดี๋ยวนี้ได้
เอาจ้อยบ่
แม่น
โทรชวนเพิ่นมาอยู่เช้านี่กินลาบงัวนำกันเด้อว่ะ
ขึ้นบ่มาบ่
บ่มา
เพิ่นมีเวียก
เป็นจังได๋เพิ่นมีเวียกบ่
เพิ่นขึ้นไปทางมาน้องลอย
โอ้เพิ่น
เพิ่นมีภารกิจทางนั้น
เบาคำไผ
มีธุระทางนั้น
จับพุดพุดให้กินแล้วกินนี่นะ
จัดได้เด้กับเฮียบอส
ว้าตัว
ยอดทงยางขยะนะ
นี่
อัน
เด็ดใส่ในถุงแดง
ใช่ เก็บออกจากกระชามแล้วก็ค่อยซอยชิ้นๆใส่กระชามได้ลามแบบนี้นะ
โอ้ผักอะไร
นี่เก็บนี่ออกมาไว้นี่ก้อนนี่เดี๋ยวจะขั่วอีกน้อยวัด
อ่า
ไว้ใช้ขั่วดิไว้ใช้ต้มชดไปไหนเอาข่อยสิต้มชดเนาะ
ลาบ ลาบ
อ่ะ
ก็คักคือกันได้
จัด
ต้มชดกับลาบ
ต้มสด
โยต้มเครื่องในมันเนาะ
เดี๋ยวค่อยแล้วค่อยสิเฮ็ดเด้อบ่บอส
แม่น
อ่า
มันเป็นแท้ๆข่อย
ซอยใหญ่พ้นบ่พ้นแพ้ได้กินได้อยู่ซ้ำนี่
เอา
ได้อยู่ข่อยกัน
กระซ้ำบริการกระซ้ำให้
บ่ได้เพื่อนบ่
โอ้ยบ่เห็นได้ใบ
บ่เปื้อนบ่เปื้อนเป็นหยัง
มักพริกนายบอสข่อยสิก้อยมักพริกเฮาเด้อมักพริกเฮาเอามาน่ะ
อืม อ่า
มักพริกตำกับพริกปั้นมันต่างกันนะรสชาติ
บ่ได้ปั้นจังอันนะตามคือกันนี่แหละมาตุ
ปั่นปั่นปั่น
แม่น
บ่ได้ปั้นไหน
ตามเอา ปกปกปก
มันเป็นซะแหมมมันเป็น
ตำบ่
บ่แล้วเห็นมันมุนอยู่เนาะ
อ่า
ปั่นกับมุนบ่วะ มันเหลือ
มีแต่เอาพักเอาอันนั้นมาล่างเฮาบัดนี้เฮา
ล้างตู้
ไปล่างมีชามอยู่มีคู่อยู่ตู้
อ่า กระชามก็เท่าไรใบ
เดี๋ยวค่อยจะเป็นกำลังใจให้มื้อนี้นะ
กำลังใจครับอย่าเอามานี่นะดู
เอามาพริกออกก่อน นี่มังนาวแถม
เขาขั่วนี่บ่แม่นเขาใส่เด้อเขาขั่ว
มังนาว เอาสลับงัว
เพิ่นขั่วใหม่เพิ่นขั่วใหม่บ่เป็นหยัง
ขั่วไหม้มึงเนี่ยเม็ดช่ำไปช่างนี่
มังนาวตู้
เออไว้ใช้แก้ว
ผู้ดี
ของแถม
เอาไปล้างรถเอาไปปุ๊บเอานี่เอา
เอาไว้ให้ประเทศปลูกนะ
เบาลิสิบดบาบ่บอกอ้ายบอกไทย
ใช่แล้วบ่
บ่แม่นใช้หากันคนละเวียก
เรียกว่าเป็นผู้เฒ่าก็ใส่เอาใส่เอา
อ้าวเฮ้ย
บอกกับไพ่น้อยใจ
เจ้าเฒ่าอยู่ดอก
ไอ้เนี่ยได้รถเชียงคอยเนาะ
อ่า
รถรุนใดเราเปิดกำลังตีออก
รถเสียงดังถ่ายคลิปก็บ่เป็นเนาะพอลูกแพทย์เงาหยังนี่เนี่ย
ไป
อยาก
คือน้ำลายห้าง
อยากแฮงบ่ นานแล้วเนาะ
แม่น
แค่ล้างผักแต่ล้างได้เขาได้
แต่ว่าซื้อจะใช้
ตลาดพุ่นแล้ว
เราไปจังหวัดน่านมาจ้ะ
บ่บดคือบ่ให้เอาออก
เราไปจังหวัดน่านมาจ้ะ
อ่านมานี่
เดี๋ยวถ้าเราจะมาแพ้หมด
บ่ดอกที่ให้เขาเอาออกคู่อันเนาะ
นั่น
มันก็ บ่ได้โลเทื่อแล้วเขากันเนาะ
ล้างแล้วล้างแล้ว
โตอันกับไผเด้เราไปซื้อข่อยซื้อผักผู้ได้
เออ ข่อยให้เอาออกแล้วข่อยบ่กินอันนี้ข่อยวะ
เห็นแล้วใช่ง่ายเลยใช่แล้วเดี๋ยวนี้
บ่แม่นใช้ไปหิ้วน้ำกัน <laughs> เนาะเลือก
นะ เราไปบอกว่า
บ่ได้ใช้ได้
จะได้เบาจ้อยบ่มาก็เบาเวียงไซเนาะ
อ่า
แม่น
โทรชวนล่ะได้
กันมากินนำกันนะคักแล้วเนาะ
เบาเวียงไซเด้ ชวนอยู่บ่
ชวนเบิดสองหั้นแล้ว ส่งความเสียงหามากินลาบงัวว่ะ
คักคักคัก
แล้วเพิ่นว่าจังไดนะ
บ่ตอบจักคนตอบแต่บ่จ้อย
โอ
บ่ย่านถ้าเพิ่นขึ้นทางน้องลอยน้องแหลวพู้นพี่น้อง
้
บ่จ้อยน่ะตอบ
เพิ่นมีงานทางนั้นเด้
ว่าอ้าวกิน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 
จำนั่นชื่อๆดีใจ
หมู่ได้กินก็ ดีแล้วอ๋อว่ะ
บ่ว่านั่นอยู่หั่นแหละ
อ่า
เอา
คอยเอาเลย
แซ่บแล้ว
อ่า
เบาลิก้อยแจ่วให้บังไพ่แน่บ่บอสแน่
อยากลองนี่เนาะคันมีแก้วเจ้าก็สิลองบ่
ข่อยสิลองอยู่ข่อยสิลองหนัง
สิด้านคั่วเอาหรือว่าต้มสดน้ำเอาหารือกันก่อนดู
ขั่วเอาเนาะพอลูกแพทย์
ขั่วก็ได้
คั่วเนาะ ข่อยเป็นข่อยเฮ็ดอะไรเป็นเบิดนะข่อย เดี๋ยวให้บ่บอสเท่าแล้วเนาะ
คันแม่แตวบ่มากินน้ำก็แบ่งไปให้เนาะ
แม่น
ลาบแล้วนะ หรือว่าแนวใด
จะบอกแล้วบ่
ยังแล้วให้พ่อลูกแพทย์แล้วเรามีเบอร์
แล้วจะโทรบอกเราเนาะ
กับลุงนั่นเด้ให้เราสอนกันมากินคือเก่าละ
ดีใจได้ผู้ใหญ่ที่สนับสนุนแบบนี้เนาะ
แม่น
ดีใจบ่
ดีใจดีใจบ่บอสโอ้เกลือ
นี่ ตอนนั้นล่ะมีถ้วยน้อยแล้วแบ่งให้แม่ป้านี่ก็
เป็นงัวนี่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 ข้าวคั่ว
เราอยู่แถวบ้านแม่ของพ่อบ้านได้
เออ
เอาน้องน้ำแล้วดิ
เอาจากเราอีกนี่
จากเราโป๊ะ
จากปลาพอก โอ้ได้จักเม็ดแล้วนะกูสิไวแท้ข่อยวะ
กำลังได้3ทอด
เอา
3 2 6กำลังได้6เมตร
6 เม็ด อันนี้3 2 6
3ทอด
ทอละ 2 เม็ด
ทอดละ 2 เมตร
พ่อลูกแพทย์เคยกินบ่ลาบงัว
เคย
บ่ได้เคยกินแต่ลาบชิ้นนี่
อืม
การลาบงัวเนี่ยเอางัวมาใส่ชามแล้วก็โคลน
คือลาบกุ้งนี่วะ
ลาบบ่
แม่น
สั่นมันเลย
เบิดทีมงานใครเคยกินจูงัว
<laughs> ไม่เคยกินจิ้มงัวแล้ว
มีบ่เคยกินจูงัว
บ่บอ โหดแท้บ่บอ
ซอยตอนใหญ่ๆแล้วเนาะ อย่างแรกไว้เนาะพ่อลูกแพทย์
จู้เป็นตัวได้จู้เป็นตัวเป็นได้จู้งัวได้
บอกว่าถอยแล้วไว้อีหลี
ฮะ หมดแล้วแล้วไว้ใช่
สำคัญอย่านางบ่บอดเฮ็ด
ว้าวใช่กันพอแพทย์
อย่างนัวหน่อยหนึ่งเด้
เบิ่งค่อยสิก้อยแจ้วให้เจ้าเด้อบ่บอด
กอยลงมือเฮ็ดเนี่ยมัน
นี่ถ้วยเอาชิ้นนี้ออก
ต้ม
ช่วยอยู่ที่ยืน
แปลถ้วยไหมบ่พูดเอาถ้วยไหมก็ได้
มาเอาออกก็ได้เอาออกก็ได้มาเอามาไว้แถวนี้
ถ้วยคือเป็นเช้าใบพุ่น
เอา
เอาแน่นี่
ปลาถุงนั้นแตกตาได้
อยากให้พ่อนกแผ่นแห้งเดี๋ยวนี้
อย่าให้ข่อยเรื่องได้มา ผิดคน
เอาไปเถอะ
หรือว่าตัวนี้ไปใช้ลาบเนาะ
บ่แล้วตัวนี้ก่อยรถหนา
ถอกไว้
ก่อนแล้วเนาะ
เจ้าถอกไว้เด้อ เอาพี่วะ บ่ฮ้อนมาได้ดอกเจ้านะ
ตัวนี้ได้ไปทองอย่าง
เอาออกเดี๋ยวให้มันเย็นก่อนมาเถอะไปตั้งพื้นมันเย็นเดี๋ยวเอามาใส่
รู้สึกตื้นตันและก็ดีใจ
ใช้อันพริกป่นเอาไว้ค่อยมา
ฮ้อนแฮง
เอานี่ตั้ง
ข้าวคั่ว
นี่บ่แม่นแต่ผู้ใหญ่นี่เพิ่นบ่ได้แม่นแต่ช่วยเฮา เอ้ยบ่แม่นแต่ช่วยไอ้เธอช่วยเฮา
ช่วยเฮาพร้อมได้
ช่วยเฮาแล้วเฮาได้กินลาบงัว
มาได้ใช้
เป็นนัวถุงใหญ่ก็บ่เห็น
เบิดแล้ว
เป็นว่าถุงไงสบายให้ป้านั่นเลยดิ
โอ้
หมูมีคนเป็นนัวใช่บ่ได้ไหนนะ
เกลือไหม จับเกลือไหมจับมา
เกลือนี่มะ
ต้องพอแพทย์ไปซื้อแล้วล่ะ
นี่เป็นนัวนี่
บ่มีนะ
ปัดเด้อ ตั้งที่เฮ็ดเข้มอะไรนี่เนาะ
ข่อยกินจางบ่ได้เด้
คน
เอาไป
อันนี้พอน้องแพทย์จริงจังบ่ได้คนลืมเด้
กินเค็มขนาดว่า
พัก
นี่เล่นยังอยู่ได้นี่
อย่ามาลายลายได้ฟังนะทุผู้ไปตั้งทำ
เพราะว่าคันตั้งคุณมันแดดยามันเหี่ยว
นี่ทาง
ตัวข่อยเอาให้เพิ่นบ่เอาได้นี่นะ
บ่ยอมเอาว่า
บ่ยอมเอา
บ่มันจอแล้วได้ตุ
ยอมจอเอง
ยอมเจาะเอง
บ่มันจอแล้ว
เงาเพิ่นเลยข่อย
เงาแห้งเติบว่า
หงอยเลยบ่แม่นอยากช่วยเพิ่นน่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ยอมเอาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ได้ใช่กำเจือนแล้วบ่
เอาตู้พักหน่อยตู้
กินพร้อมกันบ่ลาบงัวนี่ กินลาบงัวพร้อมกันบ่
ห้องกับพ่อเพิ่นว่าบ่มีปัญหา
เที่ยงจะกินก็ได้แต่ข้อยสิแว่งไว้ให้คันบ่ทันอยากนะ
มันหักบ่ทันแล้วได้
แล้วก่อนที่
แล้วก่อนสิเอิ้นมอดรถมากินพร้อมกันนี่ละ
จังแซ่บเนาะหลายคน
แซ่บเนาะ
สิให้เพิ่นชักเบิดคือได้คนบ่แล้วนะจูเฮาเมื่อ
ปานนั้นผมบ่เฮีย
เพิ่น
คือไวเถอะเนาะ
บอกเพิ่นใช้กันเจือนซื่อๆ
ยังทันแล้วดอกว่าเถิด
แค่นั้นน่ะมาเบิด
เฮ้ยบีปอม
ยัง
มีปอนไหมกระทงเจ้าหันมา
อืม
มาค่อยโคตรรถถงนี่
บ่ใช่ได้ตัวที่
อย่าคนทงค่อยนะมันถือว่านจังนะ
คนหนุนหนา คือบันจังจองกระบาดได้ข่อยเนาะ
<laughs> ถึงหวานจัง
ไปทางใดแล้ว
คลิปนี้นี่พอน้องแพทย์นั่งให้กำลังใจอย่างเดียว
เอามาหน่อยมี่
นี่เรียบร้อย
เป็นยัง
ต่อ
เอ้านี่จะได้บีปอมคือตู้มาค้นแล้วกี่นี่
บอกคนแล้วผู้ยันถือหวานจัง
แต่
เอาแล้วบัดนี้
ว่าเพิ่นเอาแล้วได้
โอ
บ่เอาได้
้
เนาะตู้
ผมอำลำ
คนนอกจากตม
เอาไว้เลยเด้อเอาไว้นี่เลยเด้อ
เอาไว้นี่แล้วไผสิเอาไปทางใด
เอาไว้นี่เลย
นี่
ยันชาวใบลักไปทิ่ม
ปล่อยแจ้วมาแล้วให้เถิด
เจ้าเชื่อบ่
จู้แล้วเบิ่งหน่อยเถิดเนาะ
มือหน้าก็สิมีอีกลาบงัวนี่ บ่าวบอสอยากดู
บีบ่อันน่ะ
มีปลอมไหมเถิด
บี บ่อันนี้ใส่ต้มเอาใส่เลาะ
เออใช่แล้วต้มตัวนะ
อย่าพาคอยจัดการเองส่วนน้ำนะ
พักหม้อเลยเด้อ
มันหลาย
ใส่น้ำเลย
ข้างหมอแล้ว จุ
ให้พ่อแพทย์ล้างมือข้างมาซอยเปลี่ยนดูนี่
อย่านะ
คอยสิไปอัพคลิปลงนี่
อย่าว่าวันนั้นนะ
อย่าว่าวันนั้นว่าช่อยรถ เอาดีเพิ่นบ่มั่นใจได้ข่อยช่อยนะ
มันสายแล้วนี่
คนบ่ายดาบไว้นะ
หาด
พ่อแพทย์นะ
ี
แม่น
ลองไหม
ปุ๊บข่อย
ซิมบ่ปะนี่ฮะ
อัพคลิปก่อน
ซิมอยู่ปะนี่ ซิมอยู่เฮีย
ใช่บีปลอมแหละ
แม่น
ป๊อด จวดเฮ็ด บอกกับไฟจับ
มาลองมาเทิดน้ำกันนี่
ไปลองกันเด้อ
บอกของแท้บีน่ะ
ของแท้มัน
ถ้างั้นเอาแต่ของปลอมมาแทนเลย
เอา
มีปอบว่ะ
คอยสิห่อตับคอยนั่นเด้ตัวคอยซอยนะ
โอเคบ้านนี้พี่น้องเนาะจังไดกะเบาลีสิพอตัวก่อน
ไปใช้นะ
ซอยที่ทีมนึง
นี่
โอ้เบิ่งข่อยสิกินหนัง หนังงัวเด้
พี่น้อง
ซีมก่อน ซีมก่อนเด้อนี่หมดท่านถึงขั้นว่ากิน
ซิมบ่
หนังได้ดิ
มึงข่อยซิมแบบว่าบอดก่อน
อย่างเนาะ
จางดูจางดู
บอกกับไผ
ต้องเติมเกลือ
ต้องห่อพักเด้
แม่นต้องเอาผักจะน้ำ
จาง
จางแห้งเนาะ
เป็นนวดได้น่ะ
เป็นนัวพร้อมแล้วว่า
มาเอาบ่เข่าตู้
เอาบ่เขา
เดี๋ยวกินถ้ากินก่อนในซีมนี่เชื่อเนาะ
<laughs>
เอาล้นบ่วงนะใช่
เฮ้ย
โอเค
หลังพักหลังอย่างมาแต่ไปซิมก่อนพี่น้อง
ผมบ่ถึงเนาะ
ผมเพิ่งว่าใช่อีกได้ขนาดนี้เอาเดี๋ยวลง
ของแท้ของปลอมนี่
มาเด้อพี่น้อง
ลอง
หนังพี่น้องนี่ หนังงัวเผา
ตับข่อย โอ้ยวนน้ำหนังไปจ้ะเนาะ เอาละ
ผักอยู่
วนตับ
ผักว่ามัน
ปานโค้งเอาโลด
แต่พักนั้นพี่น้อง
แม่นผัก บอกว่าเอาหัวเผาแล้วสิ้นมา
ก็กินน้ำหมูได้ป่ะ
ผักบ่เพิ่น
ทิ้งของเขา
แตกได้พี่น้องแตกได้ทำไม
โอ้น้ำบ่
แม่น
น้ำแน่นาแต่ว่า
มันก็บุกเปลืองน้ำแล้วจ้ะ เอาเชิญเนาะ
เขาจะเสียวลง
ลอง
หนัง
เหยียบลง ทางว่าเนี่ยเขาห่อลงพร้อมเลยเนาะ
เอาข่าวใส่กระเจือนนี้
บอกว่าปวดแท้
อะไร ขนาดเนาะ
ผักไหนลาบงัว
นี่บ่วัดซอยในนี่
เอาสิซีมบ่
ใช้คะนามันน่ะคะนาบ่ได้มีบ่มันนี่น่ะ
มีลูกของไพ่ซื้อ แล้วเราซื้อไปได้
คะนา
มือพ่อน้องแพทย์ชื่อหรือวิ่งขั้นผายบ่
คันผายก็เอานะ
ความหล่อมันต่างกัน
ผมรอต่างกันมอยว่าคันผายครับ
เบิดก่อนเนาะตุ๊
แม่น
ร้านเดียวกันบ่
อ่านเดียวกันแล้ว
โอ้ย
รูปแล้วเนาะ
เอาหนัง
ไอ้เทิดมีความสุขดีเด้ทุกมื้อ ต่อไปให้มีข่าวดีเรื่อยๆคันไอ้เทิดอันขยันแบบนี้
แบบนี้เนาะ
แม่น
คนแพทย์คำใหญ่แท้นะ
ผักได้เถอะ
เดี๋ยวจบคลิปก่อนยาวโพด
พักพี่น้องเลย
น้องจบคลิปก่อน
อย่าจบนะ
ก็จบนะ
เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้กับพากันนั่งซอยซีนเนี่ย
ซอยจูบ่
แม่นก้อยแจ่วจุไปน้ำบ่ได้มีหยังหลายพี่น้องเลยเนาะ
ซีมบ่
ซีมบ่บอดว่ะ
ค่อยที่ได้กินมาแล้ว
โอเคพี่น้องจังไรก็ฝากติดตามแล้วก็ไลค์ก็แชร์ได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง